สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด กลยุทธ์ ล้ำลึกจากทักษิณชินวัตร ทะลุทะลวงใจ ประยุทธ์จันทร์โอชา การเคลื่อนไหวล่าสุดของคุณทักษิณชินวัตร โดยการเตือนให้ระวังปฏิบัติการไฮแจ็คทางการเมือง ถือเป็นการปล่อยวิทยายุทธสุดล้ำลึก อย่างลึกซึ้งแหลมคม กระนั้นก็คือฟาดกระหน่ำไปยังกล่องดวงใจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ถามว่าอะไรคือกล่องดวงใจของพลเอกประยุทธ์ ตอบได้เลยว่าคือความพยายามและความต้องการที่จะอยู่ในอำนาจ ไม่เพียงผ่านเดือนสิงหาคม สองห้าหกห้า นี้ไปได้เท่านั้น หากแต่ยังหมายถึงอยู่ต่ออีกอย่างน้อย สี่ ปี การที่นายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลีเสนอประเด็นว่าด้วยโอกาสและความเป็นไปได้ที่จะเกิดสถานการณ์ไฮแจ็คตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ไปจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจึงแหลมคมอย่างยิ่ง ไม่เพียงตีกระทบกล่องดวงใจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หากแต่ยังก่อความหวาดระแวงขึ้นต่อคนใกล้ชิดและมิตรที่เคยร่วมรบด้วยกันมาอย่างยาวนาน ไม่ว่าในพลังประชารัฐไม่ว่าจากภูมิใจไทยถามว่าเหตุใดนายสรัญวุฒิ สรัญเกต หัวหน้าพรรคเพื่อชาติจึงได้อภิปรายตั้งข้อสังเกตถึงการเคลื่อนไหวอันสะท้อนความต้องการลึกๆในทางการเมืองของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป้าหมายที่ไม่ได้ปิดบังอำพรางคือ สร้างความระแวงระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเท่ากับชี้ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นตระหนักว่าบุคคลที่หมายมาดจะไฮแจ็คตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ไปนั้นมิได้มาแต่ จากพรรคภูมิใจไทยเท่านั้น หากแม้กระทั่งจากพรรคพลังประชารัฐ นี่คือการประสานข้อมูลสร้างความรู้สึกหวาดระแวงในทางการเมืองทั้งจากภายนอกประเทศและภายในที่ประชุมรัฐสภา สร้างความหวั่นไหวในใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโดยตรง นี่ย่อมเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองที่ขงเบ้งเคยปฏิบัติอย่างได้ผลอย่างยิ่ง เมื่อเผชิญกับศึกกับ เบ้งเฮก ภายใต้ความเชื่อมั่นที่ว่าหากกุมหัวใจของอีกฝ่ายได้ หมายถึงการกำหนดทิศทางการตัดสินใจทางการเมือง โดยพื้นฐานนั้น ก็คือการทะลวงเข้าไปสร้างความระแวงแคลงใจ เป็นความแคลงใจต่อบทบาทพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นความแคลงใจต่อบทบาทนายอนุทินชาญวีรกูลก่อให้เกิดความร้อนรุ่มในใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาความคืบหน้าล่าสุดครูแก้วลั่นภูมิใจไทยพร้อมถอนตัวหากรัฐบาลไม่หนุนปลูกกัญชาเพื่อการแพทย์ครูแก้วประกาศจุดยืนพรรคภูมิใจไทยพร้อมถอนตัวจากรัฐบาลหากไม่เห็นชอบกฎหมายกัญชาเพื่อการแพทย์ร่างพรบกัญชากัญชงชี้ แสดงไม่เห็นถึงประโยชน์ของประชาชน นายสุภชัยโพสุหรือครูแก้วสสนครพนมพรรคภูมิใจไทยและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองพร้อมด้วยนายแพทย์ปรีดาวรหาร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครพนมนางสาวสุภานีโพสุนายกอบจ.นครพนมพก.รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุรพจน์วงศ์ใหญ่ผู้เชี่ยวชาญสมุนไพรของ สหประชาชาติรวมถึง หน่วยงานภาครัฐเอกชนที่เกี่ยวข้องและตัวแทนวิสาหกิจชุมชนปลูกกัญชาเพื่อการแพทย์ร่วมเปิดเวทีเสวนาเรื่องการขับเคลื่อนต่อยอดการพัฒนาผลิตภัณฑ์กัญชาในประเทศไทยที่จังหวัดนครพนมเพื่อเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชนที่สนใจรวมถึงกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่สนใจในการปลูกกัญชา ทางเลือกใหม่สร้างเศรษฐกิจควบคู่กับการสนับสนุนการนำกัญชาใช้ในทางการแพทย์พร้อมชี้แจงความคืบหน้าการปลดล็อกกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดและประกาศจุดยืนที่จะผลักดันส่งเสริมให้พื้นที่สี่จังหวัดชายแดนอีสานติดกับแม่น้ำโขง เป็นเมืองฐานการผลิตกัญชาที่มีคุณภาพเพื่อสร้างเศรษฐกิจในอนาคต นายสุภชัยเปิดเผยว่าดีใจที่ได้ร่วมเสวนาขับเคลื่อนพัฒนาผลิตกัญชาในไทย วางแนวทางการปลูกแก่เกษตรกรรวมถึงสร้างความเข้าใจระหว่างหน่วยงานของภาครัฐที่กำกับดูแลให้ประชาชนได้ประโยชน์ในเรื่องการปลูกกัญชาเพื่อการแพทย์ภายหลังทางพรรคภูมิใจไทยผลักดันให้เป็นนโยบายรัฐบาลรวมถึงเสนอให้มีการปลดล็อกกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดประเภทห้าโดยประกาศออกเป็นกฎกระทรวงเมื่อต้นกุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ที่ผ่านมาหากครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันจะมีผลบังคับใช้นั่นหมายถึงกัญชาไม่ใช่ยาเสพติดไม่อยู่ในบัญชียาเสพติดอีกต่อไปประชาชนสามารถปลูกได้ตามครัวเรือนไม่ผิดกฎหมาย ทั้งนี้สิ่งที่ต้องติดตามหารือวางแนวทางต่อไปคือการเสนอร่างพรบกัญชา กัญชง พศ ซึ่งจะเป็นระเบียบกฎหมาย ข้อปฏิบัติปลีกย่อยที่จะต้องเสนอผ่านสภาผู้แทนราษฎรในการพิจารณาในที่ประชุมสภาผู้แทน คาดว่าประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีความชัดเจนในการดำเนินการปลูกกัญชาเพื่อการแพทย์ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่จะเป็นการสร้างรายได้ การกระตุ้นเศรษฐกิจท่องเที่ยวนำร่องพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดน อีสาน นครพนม สกลนคร มุกดาหาร บึงกาฬ เป็นเมืองแห่งกัญชา ฐานผลิตกัญชาที่มีคุณภาพมากที่สุดในไทย เป็นเกษตรทางเลือกที่สร้างรายได้แก่เกษตรกร ปัจจุบันยืนยันว่าประชาชนทั่วไปสามารถปลูกได้ตามครัวเรือนเพื่อใช้ในครัวเรือนรวมถึงรักษาโรคไม่ผิดกฎหมาย แต่ไม่สามารถปลูกเพื่อจำหน่ายหรือทำสารสกัดได้ ต้องได้รับอนุญาตจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในส่วนนี้จะต้องรอกฎหมายเพราะยังติดกฎหมาย ยู เอ็น บางส่วน ไปจนถึงระเบียบอย.ออกมาชัดเจนและจะต้องมีการอนุญาต ขออนุญาตตามระเบียบให้ถูกต้องสำหรับกลุ่มผู้ผลิตในรูปแบบวิสาหกิจชุมชน อย่างไรก็ตามนายสุภชัยเชื่อมั่นว่าร่างพรบกัญชากัญชงที่อยู่ระหว่างการเสนอให้สภาพิจารณาจะต้องผ่านขั้นตอนตามกระบวนการอย่างแน่นอน เพราะเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์กับประชาชนที่สำคัญขอประกาศจุดยืนในนามของตัวแทนพรรคภูมิใจไทยว่าหากรัฐบาลชุดนี้ไม่เห็นชอบกับกฎหมายปลูกกัญชาเพื่อการแพทย์หรือไม่มีการพิจารณาร่างพรบกัญชากัญชงทำให้การขับเคลื่อนไม่เดินหน้าพรรคภูมิใจไทยรวมถึงตนจะขอถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาลทันทีเพราะถือว่าไม่เห็นประโยชน์ของประชาชน ความคืบหน้าล่าสุด สววันชัยทำนายดวงการเมืองถึงจุดอวสาน ยกบทกลอนงานศพเตือนสติ นายวันชัยสอนสิริ สมาชิกวุฒิสภาโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ทนายวันชัยสอนสิริ ทำนายอนาคตการเมืองจะถึงจุดดับอวสานตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคมว่าดาวเสาร์กับดาวพฤหัสก็ฟัดกันอยู่อย่างนี้แหละ อย่างที่เห็นเห็นมีหนักบ้างเบาบ้างตามสถานการณ์ทั้งปัญหาภายในภายนอกพอกระทอกไปได้ แต่ถึงขั้นเหมือนนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคเศรษฐกิจใหม่ลาออกกลางสภายังไม่มี อย่างที่บอกว่าวันที่เจ็ดกรกฎาคมนั้น มฤตยูย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ คนถามกันมามากว่าย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนั้นเป็นอย่างไร หมายถึงอะไร เคยเห็นบทกลอนที่ว่านี้ไหม พฤษภกาสร อีกกุญชร อันปลดปลง โททนเสน่คง สำคัญหมายในกายมี นรชาติ ติวางวาย มลายสิ้น ทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา เขาจะอ่านกันต่อมาเมื่อมีพิธีเวียนรอบเมรุสามรอบ และนำศพขึ้นมาตั้งบนเมรุ ทอดผ้าบังสกุล แล้วก็ฌาปนกิจเป็นที่สุด หมายความว่าตายแน่ เผาแน่ ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี หนีไม่พ้น อันหนึ่งบทกลอนนี้เป็นนิพนธ์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิต ชิโนรสในกฤษณาสอนน้องคำฉัน และถูกนำมาจัดพิมพ์เป็นหนังสือ เป็นอนุสรณ์ให้ผู้วายชน จากผู้มาร่วมงานศพเพื่อเตือนสติ ให้ทำความดี ทำสิ่งที่มีประโยชน์ต่อส่วนรวมเมื่อยังมีชีวิต เพื่อคนรุ่นหลังจะได้จดจำ เพราะเมื่อตายแล้วจะไม่เหลืออะไรเลยนอกจากความดีความชั่ว ต่างจากช้าง วัวควาย ที่ตายแล้วยังเหลือฟัน เขา และงา ให้เป็นประโยชน์กับมนุษย์